สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ vlog ของน้องแชมป์นั่นเอง ซึ่งเป็น vlog ของสาวศิลปกรรมอย่างเรา ซึ่งพรุ่งนี้เราจะมีเรียนวิชา Costume แล้วก็จะมีซ้อมตอนเย็น ซึ่งตอนนี้เวลา ตีหนึ่งสิบหกนาทีเดี๋ยวจะไปดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง เราจะมาดูกันว่าหนึ่งวันของเด็กศิลปกรรม คือทำอะไรของจริง เราตื่นหกโมงอาบน้ำแต่งตัว ไม่เจ็ดโมง แล้วกันโอเคเจอกันเลย ตอนนี้ครับทุกคนตอนนี้เราก็จะถึงมอแล้วตอนนี้แปดโมงซึ่งออกเร็วกว่าที่คาดไว้เพราะว่ามีอีแก่ปลุกมาแต่เช้า แล้วก็หน่อยกูเดินไปแล้ว ซึ่ง <laughs> คือเลยชั่วโมงหนึ่งอาจจะไปหาข้าวป่ากิน แถวนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคาบเรียนถ้าอัดได้ก็จะอัดให้ทุกคนดูนะครับ ก็เจอกันดีกว่า ตอนนี้ขอเดินก่อนเพราะว่าแอบไกลอยู่ปกติจะลงอีกจุดหนึ่ง อีแก่นี่เวียนหัวอีกลงอีกกูเนี่ยชีวิต เหนื่อย เราก็ถึงหน้าห้องเรียน costume กันแล้ว เราก็อยู่กับเพื่อนๆของเราเฮ้ย
ไม่แรงตายนะ
ไม่แรงตายนะคะชีวิตนี้เราต้องแรงกลางแบบนี้
อืมแรงกลางนะคะ
มาแรงตายให้กันตรงโอ
ตลก้ค่ะตลกเออเลี้ยงวัวอะไรไม่รู้
ยพูดเด็กเลี้ยงวัว ตลก
เออ
เก็บไปเก็บขี้ย่างอยู่อุบาทค่ะซาลาเลว
เออ
ลักกี้ยามเพื่อนกูไม่แต่บอกไป
อันนี้กล้องอะไรอ่ะ
เออ
ต้องโทรศัพท์
นี่ไง ใช่ไว้
นี่เรียนอะไรคะ เฮ้ย
Costume design ค่ะ
เห็นไหมล่ะ เฮ้ย
เออ
งงอ่ะ คือขอมากกว่านี้
ของจริงเกิน
ขอมากกว่านี้ ขอมากกว่านี้
มากกว่านี้อีกปะไม่เอาปวดหัว
เอาเท่าเดียวหรอกมากกว่านี้ เอ้ย ไม่ใช่คอตูมหรอกว่าไม่ใช่วิชาคอตูมละ
เคยเต้นไหม เคยเต้นไปงานรถอ่ะ สุดใจในป่ายางเกินไปปะ
น่ากลัวมาก
จัดปีนึงแล้วพ่อบอกว่ามันเป็น signature
อันนี้เราอยู่กับ
น้อยอ่ะ ถ่ายใกล้จัง
นางเอก จีน่า เฮ้ย
หน้าเหมือนกันเกินกลัว
จีน่า
น้อยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้
มีจะไม่กินเหล้าตลอดชีวิตละ
ก็คือถ้าออมชอบกินเหล้าเมื่อไหร่จะไม่มีแฟนตลอดชีวิต ให้มันจบวะ อ้าว
จะเปลี่ยนเป็นกินน้ำท่อม
โอเคจบ ตอนนี้เราอยู่กับ
บอกวีค่ะ
บอบีเหรอปะก็เลยชอบทำบอบีกับ
เลิกเป็นบอกวี เอาวีค่ะไม่เห็นหน้าด้วย
บอบี อ่ะ
แค่ปาก
อ่ะ
ปากวีค่ะ
วีเกินอ่ะนี่วันนี้น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะฉันเหมือนปิงปองเลย
เหมือนดีเจนุ้ยผสมปิงปอง เก้าโมงห้าสิบห้าไปกันเลย
เย้ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่
เป็นให้ได้เลยอีกแล้ว เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะยูทูบเบอร์หน้าใหม่ปัด Tinder
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ทำอะไร บัดเดอร์เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะเอ้ย อุ้ยเหมือนแล้ว ตอนนี้เราก็เรียน costume เสร็จแล้วนะครับ เราก็อยู่กับ ชิน อีแก่ที่ทำให้กูต้องตื่นเช้ามาเช้า โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันนะครับทุกคน ซึ่งเหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยหรอก เพิ่งขี่มา คือพูดอะไรอะวนเวียน มาดูกันว่าจะทำอะไรกันต่อ ซึ่งตอนนี้ได้งานมาแล้ว ซึ่งคนอื่นทำกันหลายคน แต่กูทำคนเดียวเพราะกูอยู่เรื่องนี้ คนเดียวที่เรียนวิชานี้ เลิศอ่ะ เก่งจะตาย ใครบอกไม่เก่ง
ใครอ่ะ
นินทาคน
อาภาพรอ่ะ
นินทา TikToker
เอาไอ้เชี่ยนี่
เราอยู่กันที่
เอาเขาเป็นคนไทย
ป้านก ตอนนี้มา กินข้าวที่ร้านป้านก
ร้านป้านกนี้มีอะไรเป็นพิเศษ
มีแอร์
เอาที่มันพัดลม
กับรถนี่แอร์
อ๋อแอร์และมากับเมีย
ที่เมาของพี่แทนปะ
ใช่แล้ว
อ๋อมาม่า
อ๋อของผมเป็นมาม่าผัดขี้เมาคุณแชมป์สั่งอะไรไป
ฉันสั่งเป็นสุกี้ทะเลแห้ง
อืม
ซึ่งจะบอกว่าร้านนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราเหมือนได้ลุ้น
อ่าว่า
รสชาติแต่ละร้านจะเป็นยังไง
อ่าถูกต้องก็คือการปรุง
ปรุงแบบเสี่ยงดวงของลูกผู้ชาย
ใช่ ก็จริง
ชาติทหารเมษานี้เจอกันกูไม่ไปหนี
ถูกต้อง <laughs> ที่ได้แล้วรอหมายสารที่บ้าน
จริง วันคืออร่อยอยู่นะ เพราะเป็นสุกี้แห้งเป็น safe zone เรากินข้าวเสร็จแล้ว เรากำลังจะขึ้นไปแอบงีบกันนะทุกคน เพื่อจะรอซ้อมตอนเย็น
ตอนเย็น
ไม่ซ้อมบ้างซ้อมเลยนะ
เหนื่อยอะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในภาวะหลับไหล
กูไม่มี
ซึ่ง
ทำไมอะลาออกเหรอ
ช่วยได้ยังนะวันนี้ไม่มีซีนในซีนไม่มี
เราลองของอะ
เราของออฟพ่วงกับขิด
ทำไมอะ
เข้าโรงพยาบาลขิดช่างเขา
แสดงว่าไม่มีตัวไหนซ้อมเลยดิ
คือกระเทยวุ่นวายค่ะต้องวิ่งเอาเสื้อตัวนี้ไปสลับกับพี่สาวบอกว่าพี่สาวจะเข้าไปสอบแต่ว่าใส่เสื้อแขนกุดเขาไม่ให้สอบต้องไปเปลี่ยนดูนะว่าฉันจะไปเปลี่ยนชุดอะไรตอนนี้กำลังวิ่งไปตึกอยู่นู้นค่ะตายแล้วก็เลยอ้วนเนี่ยก็เลยอ้วนกูตายนะคะงงอ่ะคนเขาก็จะงงกูกันตอนนี้โอ้ยกางเกงก็หลวมคือเหนื่อยอ่ะชีวิตกูเหนื่อยไปปะคืออับอายมากชีวิตการเป็นเกย์ดับสิ้นแล้ววันนี้เราวิ่งจะมาจากตึกนู้นน่ะแล้วเก้งที่ไหนจะมารักนี่ ไม่หรอกคืองงอ่ะ คือ reference ตามเขตปะ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าอย่าหาทำ จบแล้วอะชีวิตจบแล้ว อาจารย์ในห้องขำหมดเลยอะตอนเข้าไปอะคือเฮ้ย ชีวิตเกย์อย่างฉัน เกย์ลุกอย่างฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ มาถูกต้องแล้วไหม แต่ก็เซ็กซี่นะว่าไม่ได้เอาละกิจกรรมยามว่างของเด็กสิงห์กรรมนะคะ
มัมแล้วก็อะไร มัมแล้วก็อะไร เออแล้ว
ไม่ใช่เอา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 นมมาก่อน
วัดวัดวัดแถวแถวนี้
เออนมนมเท่งอะไร
นี่
อะไรเฮ้ย
วัดวัดอยู่
ตอนนี้เรากำลังไปซ้อมนะคะ เราอยู่กับโป มอม The Musical มอมจริงที่ไม่ใช่ละคร
แชมป์คนเดียว
อย่าให้พูดนะว่าทำอะไรมา
เขารู้ก็หมดแล้ว
เป็นเกย์พ่อวอชีอ่ะ
ไม่นะ
ไปเดิน ตอนนี้เรากำลังไปซ้อมกันที่หน้าร้านของตึกอุตสาหกรรมกันนะทุกคน
นี่ไงไปตัดลง
ซึ่งวันนี้ รับรองว่าเหนื่อยแน่เพราะวันนี้เราจะลง walking และจะมีการ walk เล็กน้อย โอเคปะสเนียงอินเตอร์ปะ ไป
ก็มี
วันวันก็ไวว่าวุ่นตรงนี้คือที่ซ้อมของเรา วันนี้เรามาเล่นเป็น หมาอ้วน งงปะพูดคนเดียวอ่ะเขินนะ ก็ เราจะเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมให้ได้ ถ้าเก็บได้นะเพราะตอนนี้ชาแปดอยู่ตรงนี้ เลิศอ่ะ ก็ เหนื่อยอ่ะ เดินมากินมาแอผู้ชายมาแบบเฮ้ยเธอ อะไรเนี่ย โอเคจ้าก็ชาไปกันนะเนี่ยมา ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะทำการวอร์มร่างกายนะคะ
เออ
อาการเป็นยังไง
Energy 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 Energy
เอานิ้วโป้งดันหมาอ้วนฉี่ดิ
โอ้โห อะไรเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่เป็นรู
โอ้ย ทำอะไร ทำอะไร
ยัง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 
น่ารักอ่ะ
มึงคนติดยาเหมือนกันนะคอยึกยักยึกยักอย่างเงี้ย อาการออกแล้วเนี่ย
Walk week
แกนอยอ่ะ
เหนื่อยมากอ่ะ คือมอมมากตอนเนี้ย
นี่กูจะถ่ายอีกละ
มอมไปปะ
ไหนไม่มอมไหนมอมเหรอ
นอมค่ะ
โอ้ยไปเหยียบถ่านที่ไหนมา
โชว์ลุยไฟมาก
ตั้งใจซ้อม เฮ้ย ทำใจหน่อยนะน้อง ที่มีคนอย่าง
มาลิเบโลอย่างเรา มาลิเบโลอย่างเรา ไม่ง้อ ไม่ขอเดา
ชายดีอ่ะ
เฮ้ยคือไม่เจอทั้งวันเลยอ่ะ
อายาเซลบอกวีกเหรอ
งงปะ พอวี
วันนี้เรามากินอะไร
พอวีที่วันเดียว
เดี๋ยวบอกวีเท่ากับหนึ่งเวนะคะ
ไปเลยเดียว เลยเลยวันนี้ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
เอ๊อยู่กับเพื่อนๆ
เหนื่อยมากอ่ะ
เพราะว่าอะไรเราเป็นหมาเหรอ
เป็นมอมของจริง
มอมที่แปลว่ามอมแมม
มอมแมมไม่ใช่หมาครับมอมจริง มอมด้วย
สุด
เจเจอร่างกาย
ๆคือไปทางร่างกายเลยก็ว่าได้
อืม คือเหนื่อยมากวันเนี้ยเกินไปปะ
เชื่อแล้วว่าเหนื่อย
แต่หน้ายังเปย์อยู่
เพราะว่าใช้ อ่าขึ้นอันนี้ก่อนนะคะเพื่อมีสปอนเข้า
คือเข้าได้แต่ก็เข้าได้อย่าบอกจะใช้หมดเลย
ใช่เลย
อย่าใช้ได้เลย
ขึ้นเลยนะคะติดต่อโฆษณา
ถ้าติดต่อโฆษณา โอ้ยก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าไม่มีอะไรมากเราเหนื่อยแล้วไม่พูดแล้วไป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 